พี่น้องชาวไทยทั้งหมดทั้งมวลนะครับ วันนี้ก็ทาง มูลนิธิส่งเสริมและคุ้มครองพุทธศาสนาโดยประธาน ธรดา
ลดาวัลย์ ภวินชัย
รัตนวัยปวินชัย ได้มาที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะช่วยเหลือทาง นาท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องฮวงจุ้ยในเรื่องการส่งเสริม ดวงโชคชะตาเพื่อที่จะเสริมจะ
ให้เข้ากับเอ่ออำนาจการทำงานของบ้านเมืองนะ
เพื่อให้เข้ากับอำนาจการ
เพราะถ้ามันถ้ามัน ชงหรือปะทะกันแล้ว
การ
การบริหารก็จะไปไม่รอด
บริหาร บริหารบ้านเมืองให้
ตัวนายกก็จะไปไม่รอดเหมือนกัน
ไปในทาง ที่ชาที่โชคดี ทั้งท่านนายกและบ้านเมืองให้ไปด้วยกันด้วยดีถ้าหากว่าโชค
ดวงปะทะกัน
ถ้าดวงปะทะกันดวงไม่ดีจะทำให้
ไปไม่รอด
ทั้งท่านนายกก็ไปไม่รอดประเทศชาติก็ไปไม่รอด
ใช่
ก็ ทาง ส่วนร้องทุกข์ก็ให้ประสานงานกับประตูห้านะเสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะไปประตูห้า
ก็พอดีเผอิญเรา เผอิญเราเดินทางออกมาเนี่ย
ต่อ ครับ
เอ่อเอารถตู้ออกมาจากปากซอยก็เจอพวกแขกมุสลิมเนี่ยใส่สวมชุดอะไรนะชุดชุด
เอ่อ งั้น เอ่อชุดเอ่ออิสลาม
ดาวะ ดาวะดาวะ
ชุดดาวะเออแล้วเขาก็
ชุดดาวะของอิสลามอืม
เห็นเห็นเขาเออเอามือเนี่ยพกปืนเนี่ยขยับไปขยับมาเหมือนกับตัวปืนหล่น
เอ่อ เอ่อ
เขาซ้อนมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่หลัง
อยู่ในซอยในซอยของ
หลังรถตู้ของเรา
ในซอยของมูลนิธินั้นก็ได้ร้องร้องทุกข์ไว้แล้วและในในการร้องทุกข์นี้สามารถร้องทุกข์ได้ทุกเรื่องนะครับทั้งที่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพุทธศาสนาเรื่อง ความสงบ ให้ความสงบเรียบร้อยในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย โดยเฉพาะชาวพุทธท่านมีปัญหามีในการที่ว่า มีปัญหาอะไรสามารถมาร้องที่นี่ได้นะฮะที่ที่หมายเลขหนึ่ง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 เนี่ยนะ
ก็ขณะ ค่ะ
หนึ่งสี่ตัวเนี่ย
คือขณะนี้
ที่สำนักนายกรัฐมนตรีนี่นะครับ
ขณะนี้ก็มีข่าวที่ว่า อาจารย์เสนอมาว่าเด็กเด็กคนพุทธเนี่ยที่อยู่สามจังหวัดใต้เนี่ยสัมภาษณ์ เอ่อเรื่องที่จะหางาน ได้งานทำ
ครับ
ในเขตจังหวัดสามจังหวัดใต้ปรากฏว่า
ในในสาม
สัมภาษณ์ไม่ผ่านเพราะว่าเขาพูดภาษา
อย่าไป
ยาวีไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
อันนี้เราจะบอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของแผ่นดินไทยทั้งหมด
ครับ
ทำไม
อ่า
พูดยาวีไม่ได้ก็ไม่ได้ทำงานอันนี้มันไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่
ครับ อ่า
ความไม่ใช่ความถูกต้องของบ้านเมืองเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องได้รับการแก้ไข อย่างไรท่านก็ลองเสนอดูนะคะ
คือในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ข่าวจากพระ ทิพยพรหมว่าในการเข้าสมัครงานของชาวไทยพุทธจะมีปัญหาถูกริดรอนสิทธิ์ในเรื่องการ
พูดยาวีไม่ได้
ในการได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้เป็นทั้งเอกชนและราชการในตรงที่ว่ามีปัญหาเรื่องภาษาว่าไม่สามารถพูดภาษายาวีได้ โดยเฉพาะ การสัมภาษณ์เนี่ย ถึงแม้จะสอบผ่านอย่างอื่นไม่ได้ถ้าสัมภาษณ์ภาษายาวีไม่ได้การทำงานในสามจังหวัดจังหวัดชายแดนชายแดนใต้ จะมีจะไม่ได้รับการบรรจุให้ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นห้างร้านเอกชนทั้ง โลตัสหรือว่าบิ๊กซีหรืออะไรทำห้างร้านใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าหากว่าใครเห็นว่ามีปัญหาเรื่อง เรื่องนี้ถูกริดรอนสิทธิก็สามารถมาร้องเรียนที่นี่ได้ว่าทางนายกรัฐมนตรีรัฐบาลจะช่วยเหลืออย่างไรนะฮะก็ขอเชิญชวนทุกท่าน นอกจากเรื่องการประกอบอาชีพแล้วยังเรื่องอื่นๆเรื่องอะไรที่เห็นว่าไม่เป็นธรรมก็สามารถมาร้องเรียนได้หรือชาวพุทธที่ถูก ริดรอนสิทธิถูกกดขี่ข่มเหงถูกกดดันถูก ข่ม
ไม่ใช่บอกลักษณะการ
ข่มขู่ ใส่ร้าย
พูดภาษายาวีไม่ได้เป็นการกดดันให้ชาวพุทธต้องออกจากพื้นที่เพราะหากินไม่ได้
ครับเออ
ไม่มีรายได้นะคะนี่คือเหตุผลที่เอ่อ
ก็
แขกอิสลามก็ทำกันแบบนี้ทำให้ชาวพุทธ
ครับ
ต้องออกจากตรงนั้นไม่รู้จะหากินอะไรไม่มีเงินไงจะ กินอยู่ใช้ยังไง
อ่าครับก็จะจะด้วยเหตุผลอย่างที่ซ้อว่าหรือไม่ยังไงก็
ไม่มีรายได้
ก็ให้มาร้องเรียนได้ครับเพราะว่า อ่าอ่าสาเหตุหรือ ผลกระทบที่ตกไปนั้นเป็นการวินิจฉัยของสำนักนายกเราจะยังไม่วินิจฉัยว่างั้นแต่ว่ามาร้องเหตุผลมา
โอเคนะคะ ขอพบกับ
มาก่อน
หรือมี
อ่า เอ่อและ
อำนาจในรัฐบาล
เอ่อครับ
โอเคก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
เอ่อ เอ่อเอาครับ
อะไรเป็นเรื่องพูดยาวไปเดี๋ยว
เอ่อเอาวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนครับ
เขาจะรำคาญ